โอมือโชเบอร์สวัสดีค่ะทุกคนพี่นิดสาวกะเหรี่ยงพาเพลินนะคะ วันนี้ก็จะมาเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานบุญนะคะ ในวัดผาหนามในวันที่ 1 2 3 4 มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งจะมีทุกปีนะคะ เป็นงานประจำปีของวัดผาหนามนะคะ แต่ว่าในปีนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมพิเศษเพิ่มขึ้นนั่นก็คือการแสดงของศิลปินกะเหรี่ยงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นิดเองหรือไม่ก็จะเป็นตัวศิลปินเช่น จอแม่โพเตนานะคะ หรือไม่ก็จะเป็นปีเตอร์อมก๋อยนะคะ แล้วก็สหายดอนนะคะ วงไม้ยางนะคะแล้วก็จะมีเยวานะคะ หลานชายของลุงตือโพนะคะ แล้วก็จะมีแม่ลอยนะคะ ทุกคนหลายคนก็จะอยากเห็นแม่ลอยมากๆเลย แม่ลอยก็จะมาด้วยนะคะ งานนี้แม่ลอยก็จะมากับลูกชายนะคะ ก็คือน้องชายชาตรีนั่นเอง แล้วก็จะมีน้องมิวสิกนะคะ ก็คือลูกของแม่นิดเอง แล้วก็น้องน้ำหวานนะคะ งานนี้ก็คือเราก็จะมาช่วยกันในงานบุญนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ให้กันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เชิญชวนกันมาเยอะๆนะคะ ปีนี้ก็คืองานบุญก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะ